ดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านจ้ะพี่น้อง แขกทางใดมา ลูกค้าทางใดมาแต่เช้าแท้เนาะพี่น้องเอ้ย มากับลมหนาว มากับลมหนาว เบิ่งรถเพิ่นเข้ามา ยายนุ้ยขี่อันนั้น มอเตอร์ไซค์ห้างเข้ามา มาเจอรถเพิ่น ยายนุ้ยตื่นว่าแม่นมาแต่ทางใดพี่น้อง ละเบิ่ง ละเบิ่ง ว่าคันบักใหญ่ เพิ่นสิไปไสต่อเนี่ย เดี๋ยวเฮาก็ไปถามเพิ่นเนาะจ้าเนาะ ลูกค้า ได้ยินข่าวว่าเป็น FC หล่าน้อยพร้อมเด้พี่น้อง เป็น FC หล่าอุ๋งอิ๋งพร้อมเด้ เออ เพิ่นมา เพิ่นสิไปทางใด เดี๋ยวเฮาไปสอบถามเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง เพิ่นเป็นอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เฮาถามเพิ่นได้อยู่ดอก เออ คัน FC ทางเฮาอะ <laughs> แล้ว ปะพี่น้อง ปื้ย ตื่นเต้น ยายนุ้ยตื่นเต้น รถคันบักใหญ่ ละเบิ่ง ละเบิ่งรถคันบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ปื๊ด ทั้งใหญ่ทั้งงามเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเห็นคันนี้ก็ถามเพิ่นได้เด้อจ้าเด้อ FC หล่าน้อยเด้อ ผู้ใด FC หล่า FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง นี่ ควักเอิ้นควักถามกันได้ ควักเอิ้นควักถามกันได้ ลาวว่าลาวเป็น FC หล่าน้อยซั่นพี่น้อง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปถามกัน โอ้ย ดีใจ FC หล่าน้อยมา โอ้ย
มาเช็คอิน
สวัสดีค่ะ โอ้ย มาแต่ทางใดเนาะค่ะเนาะ
นี่มาจากใกล้ๆ บ้านพ่อใหญ่มอดนี่ล่ะ อยู่บ้านเฮ็ดบ้านดอนนี่แหละ
โอ้
ใกล้กัน จ้ะ ก็เลยต้องมาอุดหนุนก่อน
โอ้
ตั้งใจไปแล้ว
สิไปทางใดต่อเนี่ยค่ะ
เข้ากรุงเทพฯ จ้า
โอ้ สิเข้า
มื้อแลงว่าสิไปหาอีหล่าอยู่ สิได้ไปบ่นี่
โอ้ อีหล่าเล่นอยู่ไสมื้อแลงอะ
ฉลองกรุง
โอ้ย FC อีหล่าไว้พี่น้อง FC อีหล่า
ฉลองกรุง 39 ตัวมื้อแลง
โอ้ นั่นว่าตัวแท้ตัวจริง ไม่ใช่ตัวปลอมพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่ตัวปลอมนะ รู้หมดว่าเขาอยู่แอมอ้อมแอมใกล้บ้าน
อ้อมแอม อ้อมแอมนี่ใช่ไหมคะ
อายุอ้อมแอมใกล้บ้านพักนี่เหรอ ไปโลด
เฮ้ย
แต่ว่าขาดคู่ขาเต้นหน้าฮ้านนี่
เอ้ย ต่อยายหนุ่ย ต้องยายหนุ่ยหัวล้านไปนำ ยายหนุ่ยหัวล้านไปหน้าฮ้าน บ่เคยพลาด
มักหลายอุ๋งอิ๋ง
มักหลายซั่นพี่น้อง
มุดเข้าไปก็พากันเต้นอยู่ใกล้ๆ สังกะสีบ่ พออีหล่าออกมานี่พากันมุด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 ไปหน้าฮ้าน ตั้งแต่รอบนั้นอยู่มีนบุรี ประมาณ 2 ปีแล้วล่ะ แต่มื้อนี้อยากไปอยู่ แต่ว่าคือบ่มีหมู่เต้นซั่นเด้เพิ่นว่า
เนาะ อยากอยู่ใกล้ๆ เด้เนาะ
บ่มีผู้โดยสารออกไป ไปผู้ใดสิไปเต้นหน้าฮ้านมื้อแลง
หมดขากลับเลยเหรอคะ
ครับ ขากลับก็มากับพญามอดก็ได้
โอ้ อีกหลายวันกว่าจะถึงบ้านเนี่ย
นั่งรถทัวร์มา
นั่งรถทัวร์มาถ่ายมาจ้ะ
แต่ว่าถามว่าพร้อมกันอีกอาทิตย์หนึ่งพุ่นล่ะ
อืม
อีกประมาณวันที่20สิได้กลับมาบ้าน
โอ้
ทางผ่านก็เลยตั้งใจมานี่
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงตลอดแม่นบ่เนี่ยค่ะ
ช่วงนี้แบบว่าอันแฟนเพิ่นทำทัวร์
อ๋อ
รถตู้ต่างรัฐต่างชาตินี่ล่ะบัดนี้ช่วงนี้พอบ่สำบายก็เลยต้องมาเบิ่งเพิ่น
อ๋อ อ๋อจ้ะๆโอ้
ช่วงนี้มาดูอยู่มาบ้านดูปีเนี่ยเที่ยวทางขึ้นโศกเลยเนี่ย
เนาะ อ๋อ จ้าโอ้เดินทางปลอดภัยเด้อคันเที่ยวดูๆนะจ้ะ
เที่ยวจนทาง ค่ะขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัย
เที่ยวเรื่อยเที่ยวเรื่อยนี่อีกวันที่20ก็สิได้ลงมาอีก
จ้ะ อ๋อ
เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นสิเป็นไปผ่าตัดหัวใจ
อ๋อ
เลยได้ลงมาเรื่อย
อ๋อจ้ะขอให้หายไวๆเด้อจ้ะเด้อขอให้ผู้เฒ่าหายไวๆโอ้ยเนาะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ตั้งใจไปแล้วเห็นตั้งแต่เห็นได้โดนแล้วที่ว่าเล็กน้อยในวงเขาลงคลิป
จ้ะ
ตั้งแต่สมัยพระท่านเกี่ยวเขาเขียวๆอยู่พุ่น
โอ้จ้ะ
ก็เลยว่าเอ้าคือคุณทางบ้านฉันเนี่ยถนนนี่คุ้นมากเลยเห็นเขาขี่มาเนาะ
<laughs>
บ้านนี้ก็เลยเปิดพิกัดแม่อยู่บ้านกวางโจนมาเลย ใกล้ๆกันก็เลยว่า
จ้ะใกล้ๆกัน
เดี๋ยวสิไปผู้อยู่ว่าเป็นไปยังทั้งหมดแล้วไปอยู่เดี๋ยวก็เลยว่าบ่มีหยังสิไปถ่ายอยู่ซื่อ
แวะมาเหรียญน้ำเตยแวะมาเหรียญน้ำเตยพี่
จ้ะมาเขาแวะเข้ามาจ้ะแวะเข้ามา อืมดีใจเด้น่ะดีใจโอ้
ตั้งใจไป ขอบคุณขอบคุณ
ย แล้วชื่อเข้ามาอันเบิ่งมันในสายตาน่ะอันบ่ค่อยดีเด้เขามาเข้ามาบางทีเลี้ยวเข้าปาดเป็นรถผู้ใดคือคันใหญ่ซั่นจนสะเดิด
คันใหญ่รถ
แม่ก็มาอยู่ได้ว่าเอ้า
<coughs>
ทางแฟนว่าเพิ่นเปิดบ่เอ้าเปิดบ่เปิดก็สร้างบ่เปิดก็สิไปถ่ายแต่รูปร้านแล้วก็ได้ดอกก็เลยว่า
เปิดว่าอันมื้อนี้ล่ะบ่เปิดไฟไว้ติ
แต่ว่าเปิดซ้าย
อืม
เพราะว่าเตยค้าสักผ้าสักหยัง อยู่พุ่นแต่อยู่ร้าน
ตั้งใจอยู่ว่าสิมา
จ้ะ
อยู่หลัง
เพราะว่าตั้งแต่ฮู้พุ่นล่ะ
ตรงร้าน
เพิ่นตั้งใจสิมาเด้อพี่น้อง
พอเห็นพิกัดแล้วว่าเอ้ามันบ่เข้าเลิกดอกเพราะว่าจำห้างนายโยเห็นในคลิป
จ้า
อันก็เลยเปิดพิกัดเบิ่ง อยู่ขึ้นตำบลกวางโจนบ้านน้องกรุงก็เลยว่าโอ้อยู่ใกล้ๆแต่ว่าที่แรกยังบ่รู้ว่าทางเข้าตรงใด
ทางเขาพอดี
จ้า
เปิดพิกัดก็เลยว่าบ่ยากมี GPS บ่ยากไปไสก็ได้
เนาะพี่
แม่น
วิ่งเข้ากาแฟโบราณมันขึ้นรถละ
<laughs>
แม่นขึ้นปั๊บโลดล่ะซุมื้อนี้ทันสมัยเนาะ
จ้าโอ้ย FC ล่ะพี่น้องเอ้ยยายหนุ่ย
โอ้ยยังว่ามื้อแลงนี่แม่อยากไปให้
นั่นจมแล้วบ่จมแล้วจมอีกเด้อน่ะไปบ่มีคนเต้นหน้าฮ้านผู้ใดพ้อเราก็จูงแขนเราไปเต้นได้เด้อพี่น้อง
แรงจะรอกูนะเนี่ย
<laughs> อยู่ฉลองกรุง
ร้องกรุง 39ใกล้ๆบ้านแล้ว
<coughs>
ช่วงนึงช่วงที่เขาไปเล่นอยู่อันมินบุรีโลตัสมินบุรีนั่น ช่วงนั้นมาเฝ้าผู้เฒ่าเลยว่าอยู่ใกล้หอพักยังมากเลยข้ามคลองไป
อืม โอ
เสียดายมากเลย
้
เดือนที่แล้วนี่มั้ง อยู่บ้าน
<chuckles>
มาเฝ้าผู้เฒ่าอยู่ใกล้ๆบ้านเลยหมองหั่นโลตัสมินบุรีนั่นแหม
อาจจะเป็น
อ๋อ
เดือนที่แล้วนะเพราะว่าที่แล้วอยู่ในกรุงเทพหลาย
แม่นเดือนที่แล้วนี่แหละ อยู่ใกล้บ้านแหม
มื้อแล้วจ้ะ
ยังว่าโอ้คือเสียดายแท้คิดฮอดกรุงเทพหุ่มๆเลยวะ
<laughs>
<laughs> เล่นใกล้หลายอะ
ย่างข้ามคลองไปเนาะ
ซ้ำเล่นกับบันไดบ้านด้วยนะแม่
ซ้ำจ้างมาเบิ่งเองด้วย
เออ ซ้ำจ้างมาเบิ่งเองเลยน่ะ
มีเวลาได้เบิ่ง
ใกล้ๆ เลยแม่ ย่างข้ามไปก็ได้นะ โอ้ บ่ได้เสียค่าแท็กซงแท็กซี่ยากเด้อ เพราะว่ายามไปสิบ่อยากเอารถไปดอก คันกินแล้วบ่อยากกิน คันเมาแล้วมันบ่อยากขับรถ
กินแล้วบ่อยากขับรถ หน้าฮ้านอย่างเดียว
มันบ่คุ้มด้วย
เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้ออย่างเดียวเลยเฮาอะ
ปีนั้นแล้วเอาเบียร์ 19 ขวดเนาะ คนห้าหกคน
ม่วนแล้วเนาะ
ม่วน
จ้า ม่วนเด้ ไปจั่งซั่นเนาะ โอ้ย พ้อคอเดียวกันมันม่วนอีหลีเด้ แม่นๆ เนาะจ้าเนาะ โอ้ย มันม่วนเด้ แต่ยายหนุ่ยเดี๋ยวเอาผู้เดียวก็เอาเด้
ทางนี้มักม่วน เป็นคนมักร้องเพลง มัก
โอ้ย เนาะ เอ้ย แต่มันอยู่ใกล้เนาะ แหกปาก ห่างเที่ยนั่งอยู่นี่ผู้เดียวก็ฮ้องอยู่ผู้เดียวเด้น่ะ ซั่นน่ะ
โอ้ สมัยตั้งแต่ว่าทันได้เข้ามานี่ สมัยเฮ็ดงานพุ้นเนาะ
จ้า
อาทิตย์หนึ่ง 7 มื้อ ว่างเดียวอยู่ 4 มื้อ
บ่เฒ่า ซ้ำนี่เฒ่า ซ้ำนี่สิเฒ่าซ้ำใดเนี่ย เนาะ อุ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ลมเย็นไวไว เบิ่งอัน
กาแฟเจ้าเย็นหมดแล้ว
FC
เอาแม่
FC หล่ากันแวะมา FC หล่าก็แวะมาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่มาเยี่ยมมายาม เพิ่นตั้งใจมาล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
คือกันนี่แหละ
ขอบคุณหลายๆ ที่มาเยี่ยมมายาม พี่น้อง
สดๆ บ่
นะ FC หล่าน้อย มาเที่ยวมาหา แวะมาบ้านใกล้กันพี่น้อง หมู่บ้านใกล้กัน หมู่บ้านใกล้กัน เพิ่นก็เข้าไปข้างใน อยู่หมู่บ้านข้างในเนาะพี่น้องเนาะ พวกยายหนุ่ยอยู่หมู่บ้านติดถนน ทาง 201 โอ้ย เห็นหลายเที่ยแล้วเพิ่นเลยแวะมา เพิ่นสิเข้ากรุงเทพฯ พี่น้อง FC หล่าน้อยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายหนุ่ยหัวล้านช่องน้อยๆ แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณจ้า สำหรับคลิปนี้ยายหนุ่ยฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า